มองประชาธิปัตย์เอาจริงเอาจังขนาดไหน
ครับ
คนละบริบทกับก้าวไกลที่อาจจะมีหวังรอลุ้นเป็นพรรคร่วมรัฐบาลได้ไหม
วันนี้นับตั้งแต่เปลี่ยนหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เนี่ยเรายังไม่เห็นอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันออกมาจากในพรรคประชาธิปัตย์เลยนะครับเพราะนั้นนี่คือโจทย์ที่สำคัญประชาธิปัตย์ในการที่จะเดินหน้าฟื้นความนิยมความศรัทธาหรือแม้กระทั่งการเข้าสู่สนามเลือกตั้งในครั้งหน้าเพราะถ้ายังไม่สามารถฟื้นสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นประชาธิปัตย์กลายเป็นพรรคท้องถิ่นมีความเป็นไปได้สูงนะไม่ใช่พรรคเฉพาะถิ่นด้วยนะผมใช้ว่าพรรคท้องถิ่นพรรคเฉพาะถิ่นเนี่ยอย่างกรณีภูมิใจไทยเฉพาะถิ่นคือเขาสามารถจะยึดพื้นที่อีสานใต้เป็นที่มั่นสำคัญได้แล้วก็ขยายไปยังภูมิภาคต่างๆขยายมาในพื้นที่เปิดใหม่เช่นภาคใต้ต่างๆเป็นต้นแต่ประชาธิปัตย์ไม่ใช่วันนี้ประชาธิปัตย์ไปดูโครงสร้างสส25 คนเนี่ยนะถ้าเราตัด4คนนะครับคือผู้อาวุโส3ท่านแล้วก็ที่สงขลาอีก1ท่านออกเนี่ยที่เหลือทั้งหมดเข้ามาเพราะเรื่องของตระกูลการเมืองนะเกาะติดกับตระกูลการเมืองสำคัญที่นครศรีธรรมราชกับที่สงขลาเป็นหลักเพราะนั้นเนี่ยในอนาคตมีโอกาสที่ประชาธิปัตย์จะลงไปสู่การเป็นพรรคท้องถิ่นถ้ายังไม่สามารถปรับตัวตรงนี้ได้อันนี้คือโจทย์ที่สำคัญแล้ววันนี้ภาวะ disrupt เนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกวงการไม่ใช่เฉพาะวงการทางการเมืองนะครับเราดูตัวอย่างง่ายๆเรื่องรถยนต์เนี่ยนะวันนี้งานแสดงรถยนต์ต่างๆกันไหมรถยนต์ไฟฟ้าขายดีเลยนะซึ่งในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยคือประเทศที่ผลิตและส่งออกรถยนต์อันดับต้นๆโลกแต่วันนี้เราต้องไปนำเข้ารถไฟฟ้าจากประเทศจีนนี่คือภาวะ disrupt ก็เหมือนกับพรรคการเมืองพรรคการเมืองบางพรรควันนี้เขาไปเป็นรถไฟฟ้าละบางพรรคก็ยังพยายามจะปรับตัวแต่ประชาธิปัตย์เป็นรถสันดาปอยู่นะแล้วถ้าไม่ปรับตัวอนาคตจะกลายเป็นรถพลังงานถ่านหินนี่ยุ่งเลยนะ
รถสันดาปอยู่ ซึ่งความเป็นประชาธิปัตย์สถานะตอนนี้มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นรัฐบาลใช่ไหมอาจารย์
ครับ ใช่ครับ คืออาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลแต่ต้องมีบทบาททางการเมืองที่โดดเด่นนะเหมือนกับกรณีของก้าวไกลเนี่ยที่เขาประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 เนี่ยพรรคก้าวไกลหรือเวลานั้นคืออนาคตใหม่เนี่ยก็ไม่เคยเป็นรัฐบาลเลยพอถูกยุบพรรคมาเป็นก้าวไกลก็ไม่เคยเป็นรัฐบาลเช่นเดียวกันนะแม้แต่วินาทีเดียวแต่ปรากฏว่าหลังการเลือกตั้งปี 66 เนี่ยเขาได้สสมากขึ้นกว่าเดิม3เท่าซึ่งนั่นมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เราเห็นนะว่าการทำหน้าที่บทบาทในสภาเนี่ยก็สามารถเรียกคะแนนนิยมจากประชาชนได้เหมือนกันเพราะนั้นสมมติฐานเดิมๆที่เราเคยเชื่อว่าต้องเป็นรัฐบาลนะจึงจะมีความได้เปรียบมีทรัพยากรมีคนมีงบประมาณมีโครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปเพราะฉะนั้นวันนี้ประชาธิปัตย์ต้องมองในมิติการเมืองที่ใหม่ขึ้น
ประเด็นก็คือบ้านใหญ่เหล่านั้นเนี่ยเขามองตรงกับอาจารย์หรือเปล่า
ครับ ก็นั่นน่ะคือปัญหาเพราะถ้าไม่อย่างนั้นประชาธิปัตย์กลายพรรคท้องถิ่นไปเรื่อยๆแล้วครั้งที่แล้วประชาธิปัตย์ก็เป็นรัฐบาลนะครับอยู่ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ด้วยแต่ว่าไม่สามารถมีบทบาทอะไรที่โดดเด่นได้นี่คือโจทย์ใหญ่ของประชาธิปัตย์
คือพอมองในมุมของเขาจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านแบบเต็มเหนียวเลยสำหรับประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิด เขามีปัญหาอะไรกันในพรรคร่วมล่ะ
ครับ
ถึงเวลาจะต้องไปใช้บริการพรรคประชาธิปัตย์เอาเข้าไปเติมเสียงเนี่ย
ครับ
ถ้าวันนี้ไปแบบรุนแรงเกินไปมันก็อาจจะปิดโอกาสตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยนิ่งๆก็ไม่ได้ความเป็นฝ่ายค้านได้คะแนนจากตรงนี้อยู่ดี
ครับ ครับ
เหมือนกับประชาธิปัตย์จะเลือกทางไหนอาจารย์มองว่าเอาเป็นฝ่ายค้านให้เต็มที่ไปเลย
วันนี้ประชาธิปัตย์ต้องยึดอุดมการณ์และจุดยืนทางการเมืองเดิมของประชาธิปัตย์ที่เคยเป็นมาเพราะไม่งั้นเนี่ยประชาธิปัตย์ก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในคำซึ่งผู้อาวุโสในพรรคไม่อยากได้ยินคือเป็นพรรคอะไร นะถ้ารอร่วมรัฐบาลก็เป็นพรรคอะไรนะแล้ววันนี้รัฐบาลทั้ง314 เสียงเนี่ยเขายังไม่ต้องการใช้อะไรหรอกครับเครื่องยนต์เขายังเดินได้ นะแต่ถ้าวันไหนเครื่องยนต์ยังลื่นติดขัดตรงไหนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะมันกลายเป็นสาระอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ดีเลยสำหรับพรรคประชาธิปัตย์
ยังใหม่อยู่ยังลื่นอยู่ ยังไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ครับ
คือประชาธิปัตย์เนี่ยการเป็นฝ่ายค้านของเขาเนี่ยในเชิง กลยุทธ์เนี่ยกลวิธีเนี่ย ถ้าเขาจะค้านเนี่ยเขาก็จะต้องค้านแบบเจาะ ไปที่รัฐมนตรีบางคน เพื่อที่จะทำให้เกิดการหลุดจากตำแหน่งและตัวเองก็จะเข้าเสี่ยง นะอันนี้
จะไม่หวานแห
จะไม่หวานแหนะเขาจะอาจจะเลือกแล้วก็เจาะ ในลักษณะนั้นนะอันนั้นคือการทำหน้าที่ที่คาดว่าถ้าหากว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะแต่จะไม่หวานแหหรือว่าไม่โจมตีนายกอะไรแบบนี้แต่จะเลือกว่าจะเป็นรัฐมนตรีคนไหน ซึ่งรัฐมนตรีคนที่อาจจะถูกเจาะ ก็มีความเป็นไปได้หมดแหละ สองพรรคที่ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะถูกเจาะ ก็คือพรรคชาติไทยพัฒนา กับพรรคพลังประชารัฐ ที่อาจจะถูกเจาะได้เหมือนกันนะ ส่วน
เพราะอะไรถึงเป็นสองพรรคนี้อาจารย์ด้วยไซส์มันใกล้เคียงกัน
ก็ ด้วยขนา ดที่จะสามารถเข้ามาแทนได้แล้วก็อย่างกระทรวงเกษตรก็ประชาธิปัตย์ก็เคยอยู่มาก่อนนะ ส่วนพาณิชย์ถึงแม้ประชาธิปัตย์อยู่มาก่อนก็คงไม่เจาะหรอกเพราะว่าเป็นของเพื่อไทยนะ
มันเปลี่ยนแปลงอะไรยาก
<laughs> เป็นแฟนยากนะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเจาะเนี่ยเขาก็เจาะ สองพรรคเนี่ยเป็นหลักนะ
เพียงแต่ว่าครั้งนี้พอมันเป็นศึกงบประมาณเนี่ยมันอาจจะเจาะไปขนาดนั้นไม่ได้ดีเท่ากับการอภิปรายไม่ไว้วางใจถูกไหมครับ
ก็ยังไม่ถึงไง ใช่ใช่
ทีนี้ชวนจับตามองบทบาทของประชาธิปัตย์หลังจากนี้แต่ชาติไทยพัฒนาเขาเป็นพรรคพูดคำไหนคำนั้นจัดตั้งรัฐบาลวันแรกว่าอย่างไรจะเป็นเด็กดีตลอด4
ใช่
ปีอาจารย์ไม่มีปัญหาจะไป หวังจะไปลุ้นไปเสียบแทนได้ยังไง
ก็แล้วแต่ว่าการทำงานของเขาไงถ้าเกิดว่าเขามีข้อมูลหลักฐานเพียงพอที่จะสามารถสั่นคลอนตำแหน่งนี้ได้ก็คงจะทำแต่ถ้าไม่มีเขาก็ต้องไปเลือกหาเอาหรือว่าดีไม่ดีก็อาจจะเป็นรวมไทยสร้างชาติอีกพรรคหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลหลักฐานที่เขาจะไปแสวงหามาได้ว่าจะเจาะพรรคไหนเพื่อทำให้เกิดการปรับ
แต่ถ้าเขาจะเลือกเขาจะไม่เลือกเพื่อไทยหรอก
ไม่เลือกเพื่อไทย
เพราะโครงสร้างใหญ่มันไม่เปลี่ยน
ไม่เลือกเพื่อไทยกับไม่เลือกภูมิใจไทย
ทำไมภูมิใจไทยไม่เลือก ถ้าภูมิใจไทยหลุดไปสมมุติเนี่ย
มันหลุดไม่ได้ภูมิใจไทยมัน
70 กว่าเสียงเนี่ยเติมประชาธิปัตย์ก็ยังเกินครึ่งได้อยู่นะอาจารย์
เกินครึ่งแต่มันปริ่มมากมันปริ่ม
ถ้ามองในมุมของเพื่อไทยถ้าจะหาใหม่
เพื่อไทยไม่ยอม
จะไม่เลือกภูมิใจไทยเตะออกไปก่อน
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็มีพรรคเล็กๆที่อาจจะเตะออกไปได้3พรรคนะแต่ว่าคงจะไม่ไปแตะ ภูมิใจไทย
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาพรรคที่ไซส์มันเล็กกว่าพรรคภูมิใจไทยโอเคอันนี้ชวนทดเอาไว้นะดูบทบาทของประชาธิปัตย์หลังจากนี้แล้วจะเป็นพรรคไหนที่จะมีปัญหาหรือเปล่าทีนี้
ทดเอาไว้